คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณนะโมมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือใครอยู่ในปั๊มเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาไม่นานนี่เองนะมีนาคมที่ผ่านมา เรื่องนี้มีพี่คนหนึ่งเล่าให้กับคุณนะโมฟังครับ เกี่ยวกับหมู่บ้านหนึ่งที่มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็มีหลายๆคนมาเจอ กับเรื่องนี้ครับ เหตุการณ์ในย้อนกลับไปเมื่อ 40 ปีที่แล้ว มาเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยน feeling กันหน่อยครับ ไอ้ผีดากแดง <laughs> มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 8 กับสายคุณนะโมกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณนะโม
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
นี่เราไม่ได้คุยกันมาตั้งแต่เดือนมีนาแล้วนะ
ใช่ครับพี่
สบายดีนะครับ
สบายดีครับพี่แจ๊คสบายดีนะครับผม
สบายดีครับผม
ครับพี่
เราต้องเปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่าจากเรื่องคุณทองใหม่ พรข้อสุดท้าย เรื่องคุณหมูมิ้ม อันนั้นก็ซับซ้อน เรื่องของคุณอาร์ตเชียงรายเมื่อกี้ก็เศร้าเหลือเกิน นี่เปลี่ยนบรรยากาศชื่อนี้เลยฮะ
ครับ
ไอ้ผีดากแดง <laughs> ต้องถามก่อน ผมเข้าใจถูกใช่ไหมคือผีก้นแดงถูกป่ะ
ใช่ครับพี่
เฮ้ย เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ 40 ปีที่แล้ว เป็นเหตุการณ์ที่พี่คนหนึ่งเล่าให้กับคุณนะโมฟังเหรอ
ครับ ใช่ครับพี่
ยังไงไอ้ผีดากแดงที่ว่าเนี้ย
ครับผมงั้นเริ่มเลยนะครับผม
ได้เลยครับคุณนะโม
คือเรื่องนี้ครับรุ่นพี่ของผมเนี่ยเขาเล่าให้ฟังมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเขา
ครับ
โดยเขาเล่าให้ฟัง
เอ๊ะทำไมเดี๋ยวโทษวันนี้ทำไมเสียงคุณนะโมค่อนข้างที่จะ มันก้องมากนะเนี่ย
กล้องใช่ไหมครับพี่
ใช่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 
สักครู่นะครับอาจจะอยู่ในห้องหรือเปล่า
อ่า อ๋อเพราะว่ากล้องไปนี่เล่าไปนี่เดี๋ยวจะมีเสียงก้องจังเสียงก้องจัง อุ้ย ลำบากคุณนะโมอีก
อาจมีเสียงรถหน่อยนะพี่
ไม่เป็นไร ดีเดี๋ยวนะออกมาข้างนอกเนี่ยยุงกัดไหม
ไม่แล้วครับใกล้เช้าแล้วพี่
แน่ใจนะอย่าให้ยุงกัดคือถ้ายุงกัดหรือว่ายุงเยอะไม่ปลอดภัยกลับเข้าไปได้ไม่เป็นไรรับได้
ได้ครับผม
แต่ตอนนี้เสียงหายกล้องแล้ว
ได้ครับพี่
โอเคโอเค อ่ะโอเคนะตรงนั้นที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย คุณน้ำ
โอเคครับผม
โอเคโอเคเป็นห่วงนะคุณนะโมนะอย่าให้ยุงกัดมากนะเดี๋ยวเป็นไข้เลือดออก
ได้ครับพี่
มาว่ากันครับไอ้ผีดากแดง
ครับคือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านของรุ่นพี่ของผมที่เขาเล่าให้ฟัง
ครับ
เขาบอกว่าที่หมู่บ้านเขาอ่ะมันก็มีเรื่องผีเรื่องหนึ่งที่เขาอ่ะอยากจะเล่าให้ฟังอ่ะพี่
อืม
โดยเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงประมาณ10-20 ปีก่อนนะครับที่มีคนในหมู่บ้านเนี่ยได้ไปพบเจอโดยในชาวบ้านของเขาเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
ในทุกๆค่ำเนี่ยชาวบ้านเขาจะไม่ให้คนในหมู่บ้านนะครับ ย่างกายไปตรงบริเวณตรงนั้นที่เขาเรียกกันว่าทุ่งไอ้ดากแดง
อืม
เพราะว่าคนที่ผ่านไปตรงนั้นน่ะจะโดนผีหลอกตลอดเลย
ครับ
แต่ในช่วงนั้นน่ะมันก็มีคนที่ได้ไปพบเจอเหตุการณ์ซึ่งคนแรกที่เขาได้เข้าไปเจอเนี่ย ก็คือเป็นลุงคมนะครับ
อืม
ด้วยในสมัยนั้นเนี่ยหมู่บ้านแห่งนี้มันล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาไงพี่
ครับ
แล้วมันอยู่ในค่อนข้างที่จะเป็นหมู่บ้านชนบทพอถึงช่วงฤดูฝนเนี่ย ชาวบ้านเขาก็จะออกไปจับกบจับปลากัน
อืม
แล้วในวันนั้นเนี่ยประมาณช่วง4 โมงเย็นนะครับ ฝนน่ะก็เริ่มตกหนักจนใกล้ประมาณจะ4 ทุ่มเนี่ยพี่
ครับ
ฝนเนี่ยมันก็เริ่มหยุดตก ซึ่งลุงคมอ่ะพอฝนหยุดปุ๊บเนี่ยแกก็เอาจักรยานคู่ใจของแก แล้วก็เป็นอุปกรณ์จับปลาของแกขี่ไปตรงบริเวณท้ายหมู่บ้าน
อืม
ซึ่งบริเวณท้ายหมู่บ้านเนี่ยมันจะเป็นทุ่งนาต่อๆกันไปหลายร้อยไร่เลยครับพี่
ครับ
ลุงคมอ่ะแกก็ขี่รถไปจอดซึ่งบริเวณด้านหลัง หมู่บ้านเนี่ยมันจะเป็นถนนลูกรังนะครับ
ครับ
แกก็จะไปจอดข้างทางแล้วก็เดินลงไปตามทุ่งนาต่างๆพอแกลงไปหาตรงทุ่งนาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยแกไม่เห็นว่ามีปลาหรือปลาจับปลาได้น้อยเนี่ย
อืม อืม
แกก็จะขึ้นมาแล้วก็ขี่ไปทุ่งนาอื่นต่อครับ
ครับ
แล้วในวันนั้นน่ะแกก็ขี่ไกลออกไปเรื่อยๆไกลออกไปเรื่อยๆเลยจนไปถึงที่แห่งหนึ่ง ซึ่งด้วยความที่มันมืดมากนะครับแกก็ไม่ทันได้สังเกต
อืม
แกก็จอดรถตรงบริเวณข้างทางแล้วก็เดินลงไป
อืม
ตรงบริเวณทุ่งนาตรงนั้น จากนั้นเนี่ยแกก็เดินหาปลาอยู่แถวนั้นเรื่อยๆครับพี่ซึ่งใน
อืม
ตอนนั้นเนี่ย ฝนมันตกหนักมันก็เลยทำให้น้ำเนี่ยมันขังในทุ่งนา
อืม
ในจังหวะที่แกย่ำเดินเข้าไปเนี่ยเสียงมันก็จะดังจ้อมจ้อมจ้อมไปไงครับ
อืม
แต่ในจังหวะหนึ่งเนี่ยที่แกยังไม่ได้ก้าวขาลงน้ำเลยอ่ะ
อืม
แกบอกว่าแกอยู่ดีๆเนี่ยแกได้ยินเสียงจ้อมมาจากด้านหลังของแก ลุงคมแกก็ตกใจแกก็เลยหันไปมองซึ่งตอนแรกที่แกลงมาเนี่ย
อืม
คือเวลาแกหาปลาเนี่ยก็จะมีไฟฉายพาดที่หน้าผากไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่องลงหากบหาปลาแล้วนะตอนนั้นที่แกลงมาเนี่ย แกเห็นแค่ไฟฉายของแกแค่ดวงเดียว
อา
คือตรงนั้นน่ะไม่มีใครเลย
ครับ
แต่ในจังหวะที่แกได้ยินเสียงจอมอยู่ข้างหลังเนี่ยแกก็เลยหันหลังกลับมามอง มันห่างจากแกไปประมาณ10 กว่าก้าวเนี่ยพี่
อา
มันมีเหมือนไฟฉายของคนอีกคนหนึ่งนะครับ
อา
มายืนอยู่ตรงนั้น
จากตอนแรกไม่มี
ตอนแรกไม่มีครับผม
เออเออ
แกหันมาแกก็ตกใจเอ้าใครลงมาหาปลาเหมือนกันกับแก
เออ
แกก็เลยหันไปถาม ว่าเป็นใครเพราะคิดว่าเป็นคนในหมู่บ้าน
ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาแล้วไอ้ไฟที่แกเห็นน่ะมันก็ยังส่องซ้ายส่องขวาอยู่ตรงบริเวณตรงนั้นนะครับ
อา
ลุงคมอ่ะแกตอนแรกแกจะสาดไฟฉายไปใส่หน้าแต่แกก็กลัวแบบมันจะเสียมารยาท แกก็เลยสาดลงแบบดูต่ำๆบริเวณเอวอะไรพวกนี้ครับ
อา อา
ก็เห็นแค่ว่ามันเป็นร่างคนสีดำๆอะครับผิวสีดำๆอยู่ตรงบริเวณตรงนั้น
ครับ อา
แต่แกก็ไม่ได้สนใจแกก็คิดว่าน่าจะเป็นคนหมู่บ้านอื่นที่มาหากบหาปลาเหมือนกัน
อืม
แกก็เลยเดินหาปลาของแกต่อไป แต่แกบอกว่าทุกจังหวะที่เดินไปเนี่ยร่างของคนคนนั้นน่ะก็จะตามแกมาตลอดเลย
อืม
พอหลังจากนาตรงนี้เสร็จเลยไปหน่อยอ่ะร่างนั้นก็เดินตามซ้ายขวาไปมาอยู่ตรงนั้น
อืม
จนกระทั่งเนี่ยมันมาถึงบริเวณหนองน้ำข้างทุ่งนา
ครับ
พอมาถึงตรงนั้นเนี่ยแกก็เดินจับปลาของแกต่อไปอยู่ดีๆเนี่ยก็ได้ยินเสียงดังตุ้ม
อืม
มาจากหนองน้ำข้างๆนะครับพี่ ซึ่งลักษณะของเสียงเนี่ยแกบอกว่ามันเหมือนมีควายตัวใหญ่ตัวหนึ่งอ่ะ
อา
กระโดดลงไปในน้ำแบบนั้นเลย
อา
พอแกหันไปมองที่ผืนน้ำเนี่ยก็มีแรงกระเพื่อมขนาดใหญ่ขึ้นแต่พอหันมาข้างหลังอ่ะจากแสงไฟที่เห็นเหมือนมีคนยืนอยู่เมื่อกี้
ครับ
มันกลับหายไปอะพี่ แกเลยสะดุ้งตกใจ คิดว่าน่าจะเจอดีเข้าแล้วเตรียมที่จะลุกขึ้นหนีขึ้นมาจับจักรยาน
อืม
แต่ในจังหวะที่แกกำลังจะวิ่งหนีออกมาเนี่ยมันก็มีเสียงดังตู้มมาอีก
ครับ
ทำให้แกตกใจไม่ได้หยิบจักรยานเลยตอนนั้นแกรีบวิ่งกลับบ้านเลย ซึ่งในจังหวะที่แกวิ่งออกมาจากตรงนั้นเนี่ยแกก็บอกแกก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนวิ่งตามมานะพี่
อืมอืม
เป็นเสียงจังหวะเท้าอ่ะของคนคนหนึ่งวิ่งตามแกมาด้วย
ครับ
ซึ่งแกนะก็ไม่ได้กล้าหันไปมอง จนพอวิ่งเข้ามาในทางเข้าหมู่บ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยเสียงนั้นมันก็เงียบลง
ครับ
จนเช้าเนี่ยแกก็เลยมาเล่าให้ชาวบ้านฟัง และในเช้าตรู่วันนั้นเนี่ย แกก็กลับไปเอาจักรยานของแกที่คิดว่าจอดไว้ตรงบริเวณทุ่งนาพี่
อืม
แล้วปรากฏว่าจักรยานที่แกไปจอดทิ้งไว้อ่ะมันดันไปโดนเข้ากับบริเวณทุ่งนาร้างตรงนั้นพอดีอ่ะพี่
ครับ
ซึ่งเป็นทุ่งที่เขาลือกันว่ามันมีผีดุอยู่ตรงนั้น อันนี้คือเหตุการณ์แรกที่นะลุงคมเนี่ยแกเข้าไปเจอ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเหมือนกันก็คือเป็นยายสมครับ คือยายสมเนี่ยแกเป็นคนในหมู่บ้านแห่งนี้แล้วสามีของแกเนี่ยเป็นคนอีกหมู่บ้านนึง
ครับ
แล้ววันเกิดเหตุนั้นน่ะก็คือสามีของแกต้องกลับไปทำธุระที่บ้าน
อืม
แล้วยายสมเนี่ยก็จะนั่งรถไปด้วยคือในสมัยนั้นมันจะมีแค่มอเตอร์ไซค์เก่าๆอะครับ
ครับ
จนช่วงประมาณ 5 โมงเย็นเนี่ย ยายสมกับสามีเนี่ยก็ขี่รถไปอีกหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งทางไปเนี่ยมันจะเป็นทางลัดที่เป็นลูกรังผ่านตรงทุ่งบริเวณตรงนั้นนะครับ
อืม
ซึ่งในขาไปเนี่ยก็ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรเพราะมันยังมีแดดอะไรส่องสว่างอยู่
อืม
แต่หลังจากไปทำธุระอะไรที่นั่นเสร็จอ่ะมันก็ปาไปเกือบ 2 ทุ่มแล้วพี่ ยายสมเนี่ยก็เลยขี่รถกลับมากับสามี
อืม
ซึ่งในจังหวะนั้นที่ขี่รถผ่านมาตลอดทาง แกก็ชวนสามีคุยแบบเรื่อยๆครับไม่ให้บรรยากาศมันเงียบ
อืม
ด้วยความที่สองข้างทางอ่ะมันเป็นทุ่งนาโล่งไปหมดไงครับ พอแกขี่มาเรื่อยๆจนใกล้จะถึงบริเวณนั้นเนี่ยอยู่ดีๆสามีของแกก็บอกให้แกเงียบ
ครับ
โดยที่สองคนนั้นอ่ะไม่ยอมคุยอะไรกันเลย จนในจังหวะที่กำลังจะผ่านบริเวณนั้นน่ะอยู่ดีๆล้อรถมอเตอร์ไซค์ของแกครับ ไอ้ล้อหลังเนี่ยอยู่ดีๆมันก็เบรกกระทันหันเลยพี่
ครับ
เบรกจุดแล้วก็รถไหลเหมือนจะล้มดีที่สามีของแกเนี่ยจับรถไว้ทัน แล้วสามีของแกเนี่ยก็เลยก้มมองลงไปดูตรงบริเวณล้อด้านหลังเนี่ย
อืม
ปรากฏว่ามันมีเหมือนกิ่งไม้กิ่งหนึ่งนะครับขนาดใหญ่อะ
ครับ
กระเด็นมาจากไหนไม่รู้เลี้ยวมาขวางล้อของแกไว้
อืม ครับ
ทำให้รถเนี่ยไปต่อไม่ได้ สามีของแกเนี่ยก็เลยบอกให้ยายสมเนี่ยลงมาข้างล่างแล้วก็ดึงเอากิ่งไม้กิ่งนั้นออก
อืม
ในจังหวะที่ยายสมเนี่ยแกกำลังก้มลงเนี่ยเตรียมที่จะดึงไม้ตรงนั้นออกมาเนี่ยพี่ สายตาของแกมันก็มองไปเห็นอีกฝั่งหนึ่งของถนน
อืม
ก็คือฝั่งทุ่งนาโล่งอีกฝั่งนะครับ
ครับ
แกมองไปตรงนั้นแล้วแกก็เห็นว่ามันมีเงาดำๆของผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ ยืนแล้วก็กวักมือเรียกแกอยู่
อืม
พอแกดึงไม้ออกเสร็จปุ๊บเนี่ยแกก็รีบสะกิดสามีหันไปมอง ซึ่งพอสามีแกเห็นปุ๊บเนี่ยก็รีบบอกให้ยายสมเนี่ยรีบขึ้นรถเลย
อืม
ก่อนที่สามีอ่ะเขาจะรีบบิดรถออกจากบริเวณตรงนั้น
ครับ
ซึ่งในจังหวะที่บิดรถออกมาเนี่ยยายสมก็หันไปมองนะครับ แล้วภาพที่แกเห็นเนี่ยก็คือมันเป็นผู้ชายร่างดำๆอะพี่
อืม
มันวิ่งกึ่งกระโดดอะครับคือกระโดดขายาวมากเลยอะพี่
อ้ออ้อ
วิ่งกระโดดทีละก้าวทีละก้าวไล่ตามแกมา
ครับ
แกทั้งกลัวแกทั้งร้องทั้งหยิกทั้งตีสามีของแกบอกเร็วเร็วเร็วมันมาแล้วมันมาแล้วใกล้ถึงแล้วเนี่ยพยายามหยิกพยายามตีสามีของแก
อืม
จนกระทั่งพอมาถึงทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยไอ้ร่างนั้นเนี่ยมันก็สลายหายไป
อืม
จนรุ่งเช้าเนี่ยแกก็เลยมาเล่าเรื่องเนี้ยให้กับคนในหมู่บ้านฟังอีก
อืม
นี่นะครับเหตุการณ์ที่สองที่คนได้ไปพบเจอ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีอีกคนนึง ที่เขาได้ไปพบเจอเหตุการณ์ตรงนั้นก็คือน้ารวยอะครับ
อืม
คือน้ารวยเนี่ยแกเป็นคนอีกหมู่บ้านหนึ่ง แล้วอาชีพของแกเนี่ยจะ ทำขนมจีนขาย
อืม
คือแกจะเป็นคนผลิตขนมจีนเส้นสดนะครับแล้วก็เอาไปส่งตามหมู่บ้านต่างๆซึ่งเวลาแกเอาขนมจีนไปส่งเนี่ยแกจะเลือกเอาไปส่งหมู่บ้านที่อยู่ท้ายสุดก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็ไล่มาที่หมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆกิจวัตรประจำวันของแกก็คือจะไปแบบนี้ตลอด
ครับ
ซึ่งเส้นทางหลักที่แกไปอ่ะมันจะเป็นทางลาดยาง แต่ในวันหนึ่งอ่ะที่แกเข้ามาในหมู่บ้านของรุ่นพี่ของผมเนี่ย มันก็มีชาวบ้านที่เขาแนะนำเขาบอกว่า
อืมอืม
มันมีทางลัดที่สามารถไปถึงหมู่บ้านที่อยู่ท้ายสุดได้นะ
อืม ครับ
โดยที่ไม่ต้องไปทางลาดยางที่เป็นทางตรงที่ระยะทางค่อนข้างไกล ซึ่ง น้ารวยเนี่ยแกก็สอบถามว่าไปเส้นไหน
อืม
ปรากฏว่ามันก็ต้องไปเส้นลัดสู่ตีนถนนลูกรังอยู่ทางท้ายหมู่บ้าน
อืม
แล้วน้ารวยเนี่ยแกก็เลยเดี๋ยวจะลองไปเส้นนั้นดู
อืม
แล้วในวันเกิดเหตุตอนนั้นประมาณ ตี 4กว่าครับแกก็เตรียมพวกขนมจีนใส่รถซาเล้งของแกเนี่ย เตรียมเอาไปส่งให้ลูกค้า
ครับ
แกก็ออกจากบ้านมาบริเวณเช้าตรู่เลยพี่แล้วก็ไปทางลัดตามที่ชาวบ้านเขาบอกไป
อืม
แต่พอมันมาถึงบริเวณทุ่งที่เกิดเหตุเนี่ย แกบอกในจังหวะที่แกกำลังเบิ้ลมอเตอร์ไซค์ออกมานั่นเองอ่ะอยู่ดีๆแกเห็นเหมือนมีเงาของคนนะครับ วิ่งเหยาะๆตามแกมาตรงบริเวณด้านหลัง
อืม
ซึ่งพอขี่ออกมาแล้วแกเห็นแบบนั้นเนี่ยแกก็หันหลังกลับไปมอง แล้วแกก็เห็นจริงๆว่ามันมีคนอ่ะวิ่งไล่ตามแกมาจริง
ครับ
ๆน้ารวยแกก็เลยหยิบมีดสปาต้าที่อยู่ข้างตัวแกครับ ออกมาจากนั้นแกก็จอดรถแล้วก็ลงจากรถเตรียมที่จะเดินไปหาผู้ชายคนนั้น
อืม
แล้วแกก็ยกมีดให้ดูว่าแกมีมีดนะ แต่ร่างนั้นน่ะกลับไม่หยุดนะครับกลับวิ่งเข้ามาหาแก
ครับ
ก่อนที่แกเนี่ยจะเอามีดฟันเข้าไปที่บริเวณหน้าอก ซึ่งตอนที่แกเอามีดฟันนะเขาบอกว่าอยู่ดีๆร่างนั้นมันก็หายไปเลยพี่
อืม
แกก็หันมองซ้ายมองขวาบริเวณนี้ก็เป็นทุ่งโล่งๆเลย จากนั้นเนี่ยด้วยความกลัวแกก็รีบขึ้นรถและเตรียมที่จะสตาร์ทหนีออกไปจากตรงนั้น
อืม
แล้วรถซาเล้งที่แกขี่มาด้วยความที่มันบรรทุกของนะครับมันก็เร่งเร่งเยอะไม่ได้อะพี่ แกก็ต้องค่อยๆขี่ค่อยพยุงไปแต่ในระหว่างที่แกขี่ออกมาเนี่ย
ครับ
แกก็เจอร่างนั้นในกระจกหลังอีกพี่
อา
มันกึ่งวิ่งกึ่งเดินแบบก้าวขายาวๆวิ่งตามแกมาครับ ภาพนั้นเลยพี่จนแกขี่พ้นมาจากบริเวณตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ร่างนั้นมันถึงหายไป แกก็เอาขนมจีนไปส่งที่หมู่บ้านท้ายสุดเลยก่อนที่จะมาหมู่บ้านของรุ่นพี่ผม
อืม
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าตรงบริเวณตรงนั้นเนี่ย แกบอกว่าแกไปเจอผีหลอก
อืม
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็ได้แต่ยิ้มหุบเพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าตรงนั้นน่ะมันมีอะไรอยู่ไงครับ อันนี้คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เขาได้ประกบเจอกัน
อืม อืม
จากนั้นก็มีคนในหมู่บ้านอีกคนนึงนะครับเป็นลุงเพื่อน คือลุงเพื่อนเนี่ยแกเป็นคนในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
อืม
แล้วแกเนี่ยรู้เรื่องของไอ้ดากแดงเนี่ยเป็นอย่างดีเลย
ครับ
แต่อาชีพของแกเนี่ยมีอาชีพเลี้ยงวัวแล้วในหน้าแล้ง ในวันหนึ่งเนี่ย แกก็ไล่วัวไปกินหญ้าแถวทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
อืม
แกก็ไล่ไปตรงบริเวณตรงนั้นนะครับทุ่งนาร้างตรงนั้นแต่ด้วยระยะเวลาเนี่ยที่มันผ่านมาแล้วหลายปีแกแล้ววันนั้นน่ะมันเป็นช่วงกลางวัน แกก็เลยไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรไงครับ พอไปถึงตรงนั้นเนี่ย แกก็ต้อนวัวไล่กินหญ้าตรงบริเวณตรงนั้นพอวัวลงไปกินน้ำอะไรเสร็จนะ ก็มา นั่งอยู่ใต้ต้นไม้
อืม
ลุงเผื่อนเนี่ยพอแกเห็นว่าวัวแกมันนั่งเล่นอยู่ตรงนั้นปุ๊บเนี่ยแกก็จะงีบเอาแรง
อ่า
แกก็เลยเดินเข้าไปตรงบริเวณเนินแถวนั้นนะครับ
ครับ
คือเนินดินที่มีการขุดไว้ที่มีการขุดสระน้ำอะครับ
อ่า
แล้วตรงนั้นเนี่ยมันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นนึง ลุงเผื่อนเนี่ยแกก็เดินขึ้นไปตรงนั้นแล้วก็เอาย่ามของแกเนี่ยมาหนุนเตรียมที่จะนอน แล้วในจังหวะที่แกงีบหลับอยู่นั่นเองอ่ะอยู่ดีๆเนี่ยแกบอกว่า แกรู้สึกแน่นตรงบริเวณหน้าอก
ครับ
เหมือนหายใจไม่ออกครับพี่ แกก็เลยลืมตาขึ้นมามองและภาพที่แกเห็นเนี่ยก็คือมันมีร่างของผู้ชายตัวดำๆอะครับ
อืม
มายืนเหยียบหน้าอกของแกแล้วก็จ้องมองมาที่แกแบบตาเขม็งเลย
ครับ
พอแกเห็นแบบนั้นน่ะลุงเผื่อนแกรู้ทันทีเลยว่านี่แหละคือไอ้ผีดากแดงที่ชอบหลอกชาวบ้าน
อ่า
ลุงเผื่อนแกก็ด่าไปก็บอกไอ้ขาเนี่ยคุณนึกว่ามึงไปผุดไปเกิดแล้ว
อ่า
นี่มึงยังอยู่อีกเลยเนี่ย
ครับ
จากนั้นเนี่ยแกก็ใช้คาถาครับไล่ด้วยความที่คนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีคาถาในการไล่ผีอยู่แล้วเพราะเขามีวิชาป้องกันตัว
อืม
พอแกไล่ออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยร่างนั้นมันก็หายไป
ครับ
ลุงเผื่อนเนี่ยก็รีบไล่วัวไล่ควายกลับมาที่หมู่บ้านแกยังบอกเลยโหเล่นกูกลางวันแสกๆเลยเนี่ย อันนี้คือเหตุการณ์คร่าวๆที่ชาวบ้านเขาได้ไปพบเจอมา
อืม อ่า
และที่ผมอยากรู้ก็คือไอ้ผีดักแดงที่ว่าเนี่ย
เออ
มันมีที่มายังไง
เออที่มาที่ไปคืออะไรทำไมถึงชื่อนี้
ผมยังฟังผมก็ยังงงกับชื่อ
เออ เออเออ
ซึ่งก็ได้คำตอบมาจากเขาคร่าวๆว่าคือเรื่องเนี้ย
ครับ ครับ
มันต้องย้อนไปเมื่อประมาณ40กว่าปีก่อนพี่
อ่า
คือในสมัยนั้นน่ะด้วยความที่หมู่บ้านมันอยู่ในชนบทและไกลพื้นที่มาก
ครับ
ครับมันอยู่ในชนบทและไกลพื้นที่มากแล้วอาชีพของชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาก็จะทำไร่ทำนากัน
อืม
คือช่วงเช้าเนี่ยเขาก็จะออกไปทำไร่ตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะกลับมาในหมู่บ้าน
ครับ
ซึ่งกิจวัตรประจำวันมันก็จะเป็นแบบนี้จนวันหนึ่งเนี่ย มันมีชาวบ้านที่เขาออกไปทำไร่ทำนาข้างนอกครับ
อืม
เขาวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในหมู่บ้านเลยเขาบอกว่ามันมีเหมือนคนบ้ากำลังเดินเข้ามาในหมู่บ้าน
อ่า
ให้ชาวบ้านทุกคนระวังตัวนะเพราะไม่รู้ว่าเขาจะมาดีหรือว่ามาร้าย
อ่า ครับ
หลังจากนั้นไม่นานเนี่ย ชาวบ้านเขาก็เห็นว่ามันมีผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่งเนี่ย สภาพเขาก็คือผิวดำเหมือนไหม้แดดครับ
อืม
ผมหยิกฟูใส่เสื้อผ้าแบบมอมแมมเดินเข้ามาในหมู่บ้าน จากนั้นเนี่ยเขาก็เดินไปนั่งตรงบริเวณศาลาริมทางเก่าๆอะครับ
ครับ
ซึ่งก็มีชาวบ้านในหมู่บ้านคนหนึ่งเนี่ย ที่กล้าเดินเข้าไปสอบถามเขาวาเป็นใครมาจากไหน
อื่ม
เขาก็บอกว่าเขาพูดไม่รู้เรื่องแล้วพี่เขาจับใจความได้แค่ว่าเป็น เขาเดินมาตามทางอะไรเรื่อยๆของเขานี่แหละ
ครับ
คนที่ไปสอบถามเขาบอกน่าจะเป็นคนบ้าจริงๆแหละ
อืมคนสติไม่ดี
ใช่ครับ
เออ
หลังจากนั้นเนี่ยชาวบ้านก็ไม่ได้สนใจอะไรนะพี่เขาคิดว่าเขาน่าจะมานั่งพักสักแป๊บนึงก็คงจะเดินทางไปที่อื่นต่อ
อ่า ครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะพี่เขาก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านแห่งเนี้ยโดยการนอนตรงศาลาเก่าๆตรงนั้น ก็ขอข้าวขอน้ำชาวบ้านกินไป จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมันเกิดเรื่องขึ้น
อ่า
ก็คือมีสาวสวยในหมู่บ้านเนี่ย ถูกคนบ้าคนเนี้ย ดักกอดดักจูบดักใจอ่างอะไรพวกนี้ครับ
ครับ อ่า
จนชาวบ้านเนี่ยเกิดความหวาดกลัวแล้วก็ไม่พอใจ
อืม
ก็เลยรวมตัวกันขับไล่คนบ้าคนนี้ให้ออกไปจากหมู่บ้าน
ครับ
หลังที่ มีการขับไล่ไปไม่กี่วันเนี่ย มันก็เกิดเรื่องขึ้นมาอีก
อืม
ก็คือมีสาวสวยในหมู่บ้านนะที่เขาไปทำไร่ทำนาตรงบริเวณท้ายหมู่บ้านน่ะ ถูกคนบ้าคนนี้ฉุดไปทำไม่ดีไม่ร้าย
ครับ
จนสร้างความไม่พอใจให้กับวัยรุ่นสมัยนั้นนะครับในหมู่บ้าน
อืม
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็เลยรวมตัวพร้อมอาวุธครบมือเลยก็คือทั้งปืนไม้แล้วก็มีดนะครับ
ครับ
ตามหาคนบ้าคนนี้ ก็ได้ข่าวว่ามีคนพบเห็นว่าเขาอยู่ตรงบริเวณทุ่งท้ายหมู่บ้าน กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็เลยช่วยกันตามหา พอไล่ตามไปถึงท้ายหมู่บ้านปุ๊บเนี่ยก็เจอคนบ้าคนนั้นจริงๆ
อืม
พอเขาเห็นว่ามีชาวบ้านตามหาเขาเนี่ยเขาก็รีบวิ่งหนีไป
ครับ
จนกระทั่งมาถึงทุ่งที่ว่านี่แหละพี่ พอมาถึงทุ่งที่ว่าเนี่ยเขาก็หมดแรงแล้วก็จนมุมถูกกลุ่มที่ตามมา
อืม
รุมทำร้ายจนสะบักสะบอมหมดเลย
ครับ
จากนั้นเนี่ยก็โดนฆ่าด้วยการเอาปืนยิงเข้าที่หัว
อ่า
จนเขาเสียชีวิต
ครับ
จากนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันขุดหลุมครับไม่ใช่ชาวบ้านกลุ่มวัยรุ่นนะพี่ ช่วยกันขุดหลุมแล้วก็เอาศพลงไปฝังตรงนั้น ซึ่งก่อนที่เขาจะเอาศพลงไปฝังเนี่ย ปกติเขาจะหงายหน้าขึ้นใช่ไหมพี่
อืม
แต่ในการฝังศพคนนี้เขาเอาศพคว่ำหน้าลงนะครับ
อ่าอ่า
ตามความเชื่อของเขาอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าการเอาศพคว่ำหน้าลงอ่ะมันจะทำให้วิญญาณคนที่ตายอ่ะ
อ่า
ตามหาคนที่ฆ่าไม่เจอ
อ่าเหมือนเป็นการสะกดวิญญาณด้วย
ใช่
เออ
ครับผม
เออเออ
แล้วในจังหวะที่เขากำลังจะเอาศพลงไปฝังเนี่ย
โห อ่า
มือเขาดันไปเกี่ยวโดนกางเกงข้างนอกหลุดออกมา
อ่า
ทำให้เห็นว่าผู้ชายคนนั้นน่ะใส่กางเกงในสีแดง
อ๋อ
เขาก็เลยเรียกผีตัวนี้ว่าผีไอ้ดากแดงอะครับ
อ๋อเป็นกางเกงในสีแดงเหรอโหล้ำว่ะเออเออ
ครับพี่
ครับ
เนี่ยครับเรื่องทั้งหมดมันก็จะประมาณนี้แหละครับ
แสดงว่าที่เขายังวนเวียนอยู่ตรงนั้นเนี่ยคือไปไหนไม่ได้ ก็โดนสะกดแบบคว่ำหน้าไว้อยู่อย่างนั้นน่ะ
ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
กลายเป็นว่าตรงนั้นกลายเป็นดงเป็นดงของ
ใช่
ไอ้ดากแดงที่ชาวบ้านเขาเรียกกัน
ครับ ครับ
จะไม่มีใครกล้าเข้าไปในบริเวณนั้น
คือช่วงแรกๆมันจะเป็นทุ่งร้างไงพี่แต่พอเวลาผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันก็กลายเป็นทุ่งนาที่ชาวบ้านทำไร่ทำนากัน
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า ครับ อืม
โดยที่ไม่รู้ว่าตรงบริเวณนั้นน่ะอาจมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ไงพี่
อืมอืมอืม
ครับ
จริงๆแล้วคือฟังมันอาจจะเป็นเรื่องแบบอมยิ้มเป็นเรื่องตลกนะแต่ คือตำนานบางทีตำนานของชาวบ้านเขาอะ วันที่เขา เจอวันนั้นถ้ามันเป็นอย่างที่เขาเล่ามามันอาจจะไม่ตลกอะนะมันคงแบบ
ครับ
โหต้องมีการ เอาพูดง่ายๆว่าอำพรางอะ ถูกป่ะใช้สารเตี้ย ในการจัดการคนสติไม่ดีถูกไหม
ครับ
แล้วก็อำพรางแล้วก็มันจะมีความแบบคงทำอะไรพลาดแล้วก็ไปเกี่ยวโดนกางเกง ขาดออกมาแล้วก็ทำให้เห็นกางเกงชั้นใน ของคนที่เสียชีวิตก็อาจจะ งั้น ไอ้นี่แหละที่ออกมาอาละวาดคนอื่นเขาก็ไม่รู้จะเรียกยังไงดีชื่อก็ไม่รู้จัก
ใช่พี่
ถูกป่ะจะเรียกว่าผีบ้าผีบ้ามันก็ มันไปเปรียบเทียบกับคนบ้าก็ได้คนสติไม่ดีก็ได้เขาก็เลยพยายามหาการตั้งชื่อ
ครับ
นะครับเพื่อให้มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของผีตัวนั้นที่ชาวบ้านเนี่ย เขาจะได้เข้าใจไปในทางเดียวว่าถ้าเจอผีตัวเนี้ย จะได้รู้กันว่าอ๋อนี่ไง ที่โดนฝังไว้ตรงนี้ไง ไอ้ผีดากแดง
ครับผม
นะผีก้นแดง หรือผีแบบภาษาผีตูแดง <laughs> โอเคโอเคคุณนะโมนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่รุ่นพี่คนเนี้ยเขาเล่าให้กับคุณนะโมฟังเรื่องนี้มันย้อนกลับไปเมื่อ40 ปีที่แล้วเนาะทุกวันนี้มันคงเปลี่ยนไปหมดแล้วมั้ง
ครับ ใช่ครับพี่เปลี่ยนไปหมดแล้วพี่
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วความเจริญมันเข้าถึงอะเนาะ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นตามชนบทต่างจังหวัดบางที่อันนี้ก็ไม่แน่ มันก็ยังมีแบบความเป็นแบบชนบท ที่มันยังคงมีความขลังอยู่ก็มี
ครับผม
นะครับโอเคคุณนะโมหูขอบคุณมากเลยไม่ได้คุยกันมานับไปนับมาอีกไม่กี่เดือนนี่จะปีแล้วนะ
ครับพี่
นะครับไงก็ขอบคุณมากๆที่วันนี้แวะเวียนมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับผม
นะครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรก็เอามาเล่าให้พวกเราฟังกันเหมือนเดิมนะคุณนะโมนะ
ครับได้ครับพี่
โอเค ดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับรีบเข้าบ้านเดี๋ยวยุงกัด
ครับผมขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก